เที่ยวเขาดินช่างสุขจริงเที่ยวดูลิง
สวัสดีค่ะ พี่นิคอนจะพาไปรู้จักกับต้นสัก นอกจากจะเป็นต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงาแล้ว ก็ยังถือเป็นอนุสรณ์สถานที่แสดงถึงความสัมพันธ์ ระหว่างราชอาณาจักรไทยและราชอาณาจักรเดนมาร์กอีกด้วย โดยสองราชอาณาจักรนี้ได้มีการติดต่อสัมพันธ์กันมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา และมีความสัมพันธ์อันดีต่อมาจนถึงปัจจุบันเลยนะคะ
ข้างทางข้างริมรั้วไปดูนกกระตั้วมันส่ายหัวกินพุทราเที่ยวเพลินไปอยู่ตั้งนานถึงสะพานเห็นฝูงปลาตัวมันช่างโตนักหนาว่ายไปมาน่าเอ็นดู
และในสมัยรัชกาลที่ ห้า เจ้าชายวันเดอร์มาร์ก พระราชโอรสในสมเด็จพระเจ้าคริสเตียนที่ แปด แห่งเดนมาร์ก ได้เสด็จมาเยือนประเทศสยามเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ได้ทรงปลูกต้นสักเป็นที่ระลึกในการเสด็จเยือน มีศิลาสลักอัปสรจารึกไว้ให้ด้วยค่ะ
เที่ยวดูไปโน่นอีกกรงพุ่มพึกพงมีเสือดาวเวลามันอ้าปากหาวเห็นเขี้ยวยาวดูน่ากลัวนั่นมีชะนีและช้างอยู่ข้างทางข้างริมรั้วไปดูนกกระตั้วมันส่ายหัวกินพุทราเที่ยวเพลินไปอยู่